บาลา สวัสดีครับชาว capybara วันนี้เราจะมาเล่น map
วันเกิดคุณยายกับแตมโนหนึ่ง
โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปลุยกันเลยสองผู้เล่นสองผู้เล่นแล้วลูก
มาได้แค่สองคน คุณไม่ทันไม่ทันอันนั้นคนอื่น
โอเคเดี๋ยวเข้ามาก่อน
ออกมาก่อนออกมาก่อน
โอเคเราเข้าไป แล้วก็นั่ง โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปลุยกันเลยวู้
Welcome back to M L G News.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม แอล จี News
Today, we have breaking news.
วันนี้เรามีข่าวลือ
Today is rapper Lil Granny's birthday.
วันนี้เป็นวันเกิดของ Red Love แกนนี่
Wish her a happy birthday. She's sixty-eight years old.
อยากให้เธอสุขสันต์วันเกิด เธออายุ หกสิบแปด ปี โอ้ ยิ่ง ฉันลืม มันเป็นวันเกิดของยายวันนี้ ว้าว มาถึงแล้วครับทุกคน ใครโทรมา ใครโทรมา คุณยายกำลังโทรเหรอ เออ ไหนว่าโทรศัพท์อยู่ไหน โทรโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
ใช่โทรศัพท์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ชั้นสองหรือเปล่าอยู่ชั้นหรือว่าอยู่ชั้นแรก
อยู่ชั้นแรกนั่นแหละ เขาน่าจะให้อยู่ชั้นแรกนะ
ไปหากันดีกว่าไปหาก่อนนี่นี่นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
อืม กดได้ปะล่ะ
กดเลยเฮ้ยเขาบอกว่าเปิดประตูได้ ที่ไหนอ่ะ ไม่เจอว่ะ มีที่อาบน้ำด้วย
นี่ไง อยู่ชั้นสองจริงด้วย
ว่าแล้ว ไหนอ่ะ
คุณ คุณหลานหลาน ฉันกำลังมาที่บ้านคุณเพราะวันเกิด หกสิบแปด ของฉัน เจอกันเร็วๆนี้ นี่สาวน้อย เราต้องเตรียมพร้อมเร็วเร็วเร็วจำนวนหนึ่งเร็วเร็วต้องรีบไปเตรียมพร้อม
ไปไปไปที่ไหนอะจะมองที่ไหนอะ
หยิบอุปกรณ์จากร้านขายตามถนนเนาะ เราออกไปได้ปะโอเค
ไปได้แล้ว หยิบอะไรนะ
อุปกรณ์จากร้านขายตามถนน
ก่อน
นี่นี่นี่
โอ้ย ทำไมฉัน ไม่ฟรีไม่ฟรี ตรงไหนวะไม่แค่
อุปกรณ์จากร้านขาย ทางถนนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ต้องหาครบสี่อ่ะ ไม่ได้อะมันก็ไม่ได้ ไม่ได้กระเป๋า
ไม้ฟรีเหรอ
ฉันได้กระเป๋าอะ เอามาทำอะไรวะ
ไม่รู้สิ คือยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่ถุง Shopee เหรอ
มันไม่กดวิ่งได้ด้วย ฉันกดวิ่งก่อนนะ
อ๋อได้แล้ว
อ๋อถ้าเรากดวิ่งมันจะเสียพลังงาน
นี่ที่มันมีคำเตือนอยู่นี่เก็บให้หมด
เอาด้วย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 
เค
อืมใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า
ปึ๊ดโอเค
อ๋อฉันยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ ขอใส่บ้างได้ไหมเนี่ย
เอาสุดท้าย ขาดไม่ได้เลยหมวก
ไป
จ่ายเงิน ไป
ใช่ ไป
จุดประสงค์คือกลับไปที่บ้านนะฮะโอเค
ไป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 กลับไปที่บ้านไป กดวิ่งไปแล้ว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  กดวิ่งมันจะเสียพลังงานเหมือนกันนะ ไม่คนละบ้านหรือเปล่า
โอ้เข้าผิดบ้านอยู่เดี๋ยวเขาก็สงสัยหรอก
เฮ้ย
โอเค โอเค เราต้อง ตั้งค่าเท่านั้น
ทำเค้กปาร์ตี้
ทำเค้กปาร์ตี้โอ้โห
ห้องครัวอยู่ไหน
ห้องครัวห้องครัว
ห้องครัวอยู่ชั้นสองเปล่าอยู่ชั้นสอง
นี่ฮะนี่ข้างล่างนี่ไงนี่ไง
อ๋อ อ๋ออยู่นี่ห้องครัว สร้างเค้กขอสร้างบ้างนะกดกดค้าง สวย
เดี๋ยวเราเอาหมวกมาทำเค้กเหรอ
ต้องไปกดอะไรวะ
โอ้ได้แล้ว
อะไร
ลี่ยายจะรักสิ่งนี้ เราต้องการจัดสถานีแห่งนี้ขึ้นมาตอนนี้เลยเร็วแต้มตัวหนึ่ง เออ
เปลี่ยนโป
เปลี่ยนโปสเตอร์โปสเตอร์โปสเตอร์ไหน
โป เตอร์ โปสเตอร์ อ๋อนี่ไงโปสเตอร์แค่นี้แน่นอน ห้องน้ำโปสเตอร์คุณ
โปสเตอร์แป๊บนึง
โปสเตอร์อะไรก็ไม่รู้ ไฟดับเหรอมันปิดเปิดไฟได้ด้วยวะ
โปสเตอร์เต็มเลยแต่อันไหนอ่ะ อ๋อนี่อันนี้โซนิกไงโซนิก
ของผมไอ้นี่ไม่ได้อะ
เปลี่ยนได้เหมือนกันอันนี้
ใช้เปลี่ยนเหมือนกัน ตั้งค่าแบนเนอร์
แบนเนอร์คืออะไรวะ
อ๋อนี่ข้างบนข้างบนข้างบน คำเตือนอยู่ข้างบนอ่ะ นี่
เปิดไฟก่อนนะ มองไม่เห็น
โอเค
เฮียพวกปัว
พวก เขากำลังมา
ยาย
ยายดีกว่าจะรักสิ่งนี้ เออ นั่นไง มาแล้ว เราเปิดประตูแน่เลย เปิดประตูสำหรับยาย โอ้โห รวยมากเวอร์ ขอตังค์สักหมื่นหนึ่งหน่อย นั่นเป็นยายจริงๆเหรอเนี่ย โย่ ปุจจบะ ปุจจบะ มันเค้ก มันเค้ก ใช่ ยายตัวน้อย ฉันทำได้ ป่วย
ป่วยมากินกันเถอะ
ป่วยมากินกันเถอะ
เราชื่อป่วยอ่ะ
แบ่งเค้ก แบ่งเค้กเร็ว
อ้าว ฉันยังกดไปเสร็จเลย
ให้โพสสิ่งนี้เรื่องของฉัน เย้
That cake was delicious, little son.
เค้กนั่นอร่อยมากลูกน้อย
Now, if you don't mind, I got a concert tonight.
ตอนนี้ถ้าคุณไม่รังเกียจฉันจะมีคอนเสิร์ตในคืนนี้ ความสงบสุข แล้วหายไปไหนอะ
เออใช่
ยายหรือ Enderman ถามก่อน เออ งั้นขอดูทีวีเลยละกัน
ไปชั้นสาม
Breaking news.
ข่าวสารข่าวล่าสุด
Rapper Lil Granny
อู้เบาเบา เบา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 
posted about a cake. She mentions, I love this cake so much.
ว้าว
ten out of ten.
ยายชอบสิ่งนี้มาก
The person who made this cake lives in Robloxian Road.
ฮะ อาศัยอยู่ใน Roblox World เย้ เราอาศัยอยู่ในนี้ ออกข่าวซะด้วย อืม เหรอ สิ่งนี้มันถึงเข้าทีวีเลยเหรอ อืม เย้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ ต้องกลับไปเปิดประตูที่ประตู
เปิดประตู
อุ๊ย
ฮะ เออ ไม่ทราบว่าใครเหรอคะ
I want your famous.
เฮ้ย ฉันต้องการเค้กที่มีชื่อเสียงของคุณ ไม่ ไม่ให้หรอกนะ ทำตั้งนาน ปิดประตูใส่เลย ต้องเตรียมตัว ให้พร้อมไหล หลายพันคนจะมา เห็นปะ มันมีเค้กแค่เนี้ย โอ้โห ไม่เข้าใจเลย
หยิบไม้กระดาษจากถนน
หยิบไม้กระดานจากถนน อ๋อ ที่ไง บอกว่าไม้ฟรีไง
เออใช่ใช่ใช่ไปเลยไปเลย กดวิ่งแล้วกันไปแล้ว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 
โอเค
กดกดกด ปู้
โอเคหยิบไม้มาได้แล้ว
ไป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 
วิ่งฟู
เอามาทำอะไรอ่ะเอามาตีคนเหรอ
อาจจะอ๋อปิดบ้านไงปิดบ้านเราจะมาปิดบ้าน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เป็น
โอเคนี่ปิดบ้านปิดบ้านเร็ว
อะไรน่ะ เออ
อ๋อข้างบนข้างบน
ทำยังไงอ่ะ
มีกดค้าง
กดไม่ได้อ่ะ
ต้องขึ้นไปข้างบนไง
ฮะ ขึ้นตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องหาค้อนก่อน
นี่ไงฉันได้ขอแล้ว
โอเคไปเอาค้อนนี่ไงค้อน เออหยิบค้อนก่อนแล้วก็เคาะโอเค
หนึ่ง
เออจากไปก็ใส่เข้าไปอีกปึ๊บเออ อีก
ข้างล่างปะข้างล่างปะ
สอง ข้างบนยังมีอยู่
งั้นช่วยขอทำนี้ ข้างล่างก็มีนะข้างล่าง
โอเค ข้างล่างก็มีงั้นลงไปข้างล่างก่อน แป๊บเดียวโอ้โห เออข้างล่างไม่เห็นมีเลย
ข้างล่าง ข้างล่างอยู่อยู่บนบนปะมันเห็นเขียนอะไรข้างบนอ่ะ ไม่เห็นแบบเหมือน
นั่นไหนอ่ะ อืม
เนาะ
อ่านี่ไงอันนี้สุดท้าย
นี่ไง
ปิ้ง
เออครบแล้ว
ชั้นบนสุดพร้อมแล้ว ว่าแต่ทำไมเราต้องเอาชั้นบนสุดก่อนนะ อาโห โอ้โหทุกกระเพงมาขนาดนี้
โอ้
ตำรวจ
ฉันต้องเตรียม
ฉันต้องเตรียมพร้อม
ไปแล้ว
หยิบไม้เร็ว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 
มาอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาเลย
จากชั้นจากชั้นจากชั้น
จากฉันอะไรอะ
ไหนวะไหนวะ
ฉัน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  ชั้นนี้หรือเปล่าฉันเบียร์
ชั้นบนชั้นบน
ฉันบอฉันบอฉันบอเอาไปฉันบอฉันบอฉันบอ ไหนอะนี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ นี่ไงได้ละได้ละ
โอ้ มันปาร์ตี้กันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย ค่ำคืนเรื่องขึ้นแล้ว
ค่ำคืนได้เริ่มขึ้นแล้วแล้วทำไมมันต้องมีปัญหา
มี อี เอ็กซ์ พี มีคุณจะตาย
ถ้าหน้าต่างทั้งหมดเต็มคุณจะตายโอ้โห ห้ามเต็มเลยเราต้องตีอีกปะ
ตีเหรอ
หยิบไม้
เครื่องดื่มพลังงาน
ต้องหยิบไม้ด้วยต้องหยิบไม้
ต้องหยิบเครื่องต้องหยิบเครื่องดื่มพลังงานด้วยไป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 
โอเคมามามา หาที่ตี โอเคที่ตีอย่าอย่าดูแลหน้าต่างให้
ฉันดูแลหน้าต่างด้านบนให้
ทำเราเพิ่มด้วยนะ
แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ตีไป
ฉันลงไปข้างล่างตรงไหนอะลงบันไดอยู่ไหนอะ เฮ้ยหาบันไดไม่เจอ เฮ้ยมันได้หายเหรอ
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันได้หาย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหูหน้าต่างพลังงานไฟ
นี่
ทำไฟก่อนไฟ
ก่อไฟก่อนก่อไฟไอ้ไอ้ไม้อะ อย่าตีให้อย่าตีให้ก่อไฟเลย
ไหนอะไฟอยู่ไหนอะอันนี้ ไม้อยู่ไหนอะ ข้างล่าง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  โอเค
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไหนอะ
เค้กนั่นน่ะ
ตี สวย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอาพลังงานก่อนพลังงานพลังงาน
โอเค พลังงานใช้จะหมดแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเราตีไปก่อน
อยู่บนตู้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 ตู้อะตู้อะตู้อะ
ติดยุก่อนเร็วเร็วเร็วโอเคได้แล้วไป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 
ไปไปต้องไปด้วยต้องไป
กิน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  กินกินโอเคโอเคได้
ไปไปต้องไปเลยต้องไปเลย
ลงลงลง
คุณตาย ชีวิตใหม่
โอ้โห โอ
ผมตาย้แล้วเพราะว่า กินไม่ทันอ่ะ เออตามน้องหนึ่งตายแล้วอ่ะ
โอ้ย
ชีวิตใหม่ โอ้ไม่มีชีวิตแล้วอ่ะ
โอ้ย
ลาก่อน
เหลือแค่โนหนึ่งตายแล้ว
โอ้
ความหวังอยู่ที่ฉันคนเดียว
มัน สู้ ทำทุกอย่างเลย ต้องเล่นสี่คนสี่ห้าคน พลังงานก็ต้องทำ
โอ้ย
พลังงานพลังงานแล้วอะไรเนี่ยเป็นหน้าต่าง
โอ้ยจะเอาเค้กจนได้ใช่ไหมเนี่ย
เว้ยพลังงานจะเหมือนกันนะ
โอ้เดี๋ยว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  ตรงเลยเป็นทีมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวคนเดียวไม่รอดหรอก
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินพลังงานแป๊บนึง
ไฟก็ต้องท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ำต้องรอถึงหกโมง
เดี๋ยวหน้าต่างมันจะหมดแล้ว
ต้องรอถึงหกโมง
มันเต็มเลยเนี่ย
ความหวังอยู่ที่เธอ สู้ เพิ่งตีสองเองอะ ตังคือภายในสตังค์อยู่อีกห้าชั่วโมงเนี่ย
โอ้แล้วไฟ ก็ก็ไฟอีก โอ้พลังงานจะหมดอีกแล้ว โอ้ยจะมาอะไรกันเยอะแยะ
ต้องเล่นไปทีมต้องเล่นไปทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวตีตัวนี้ก่อน ไปพลังงานพลังงานพลังงาน รีบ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 หืม ตีต่อไปตีต่อ ไฟก็จะหมดโอ้ย มันจะมาอะไรกันเยอะแยะ พอไหม
แต่นอนหนังตายแล้ว
เพิ่งตีสามเอง
วิ่งได้ไม่ต้องไม่ตกลง เอ้ย
ประกอบก่อไฟอีกเนี่ย
ต้องเล่นกันเป็นทีมถึงจะชนะ ถ้าคนเดียวไม่ไม่มี
ก่อไฟจะหมดแล้ว พลังงานก็จะหมดแล้วต้องรีบขึ้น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 
เฮ้ย ตาตาพัทเลสตังจะรอดไหม รอดไหม มันเข้าประตูแล้วมันเข้าประตูแล้วหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่าง โอ้ย
เจ็ด หก
มันหน้าเหมือนกันเปียบเลยมันแยกร่างไงเนี่ย
เออ
รอดถึงตอนนี้ตีสี่
อีกสองชั่วโมง
มันจะตายก่อนไหมเนี่ย
อืม ไฟ
ไฟเหลือสองท่อนเอง
เฮ้ย หน้าต่างหน้าต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานี่ก่อนไปเอานี่ก่อน
พลังงานเหรอ
พลังงาน
หน้าต่างไปดูแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
คุณตาย
โอ้โห
ที่เอาพลัง
มาแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
มา ใช่รอบนี้จะไม่ตายใช่ไหม
ใช่
เอาพลังงานก่อนเลยแล้วก็ค่อยรีบลงไปตี
เมื่อกี้เกือบอยู่ถึงหกโมงแล้ว
ตีห้า
มา
สามเตรียมหยิบพลังงานแล้วก็รีบลงไปตีตีตีแล้วก็เร็วนะ
ไปไปกันเลย
เร็ว ไปเร็วไปเร็วกดพลังงานกดพลังงาน ไปเร็ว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 
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไม่ต้องกินเพราะว่าพลังงานยังไม่ลดเหลือน้อย
ใช่ใช่ใช่
เก็บไว้กับตัว
ตีตี อยู่ไหนมาอยู่ไหนอยู่ไหนมาอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้แต่ว่าจะตีก่อนเออทำไฟก่อน
ทำไฟกันนะ
นี่เดี๋ยวตีลูกนี้
ตี โอเค ไฟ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 
ทีนึงดำโนหนึ่งจะไม่ตายใช่ปะ
ไม่ตายหรอก
เมื่อกี้ตายเพราะอะไรอ่ะ
ตายเพราะว่าหยิบพลังงานไม่ทัน
อ๋อ
เอ้ยทำไม กดไม้ไม่ได้อะ เออพลังงานจะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว กดไฟไม่ได้กดไฟไม่ได้
พลังงานได้อยู่ได้อยู่
ที่บีบพลังงานก่อนตีก่อนนะตีก่อนนะ
ตีเดี๋ยวตีให้
ตีก่อนนะทำไมหยิบไม่ได้อะเฮ้ย ทำไมหยิบไม่ได้อะ เนี่ยมันหยิบไม่ขึ้นน่ะ มันหยิบไม่ไม่
มันต้องไปไปทิศอื่นมั้งดิ
มันหยิบไม่เข้าตัว
อ๋อเมื่อกี้พลังงานไอ้ไอ้หน้าต่างมันลดเพราะว่าไม่ได้ตีหน้าต่างนี่ไง
มันหยิบพลังงานอ่า มันหยิบไม่ได้อะตาหยิบไม่ได้
ก็กดอยู่เนี่ยไงเราจะกดอะไรแป๊บเดียวมันต้องกดหลายรอบ กดนานๆ
หมดแล้วนะ พลังงานหมดแล้วนะ
พลังงานพี่จะหมดแล้วเร็วๆ
ไม่ฉันกดไม่ได้อะ พลังงานฉัน ฉันกดไม่ได้ฉันดื่มไม่ได้ด้วยมันไม่มันไม่เข้าตัวให้อ่ะเนี่ยมันไม่เข้าตัวให้ฉันตายแล้ว มันไม่เข้าตัวฉันกดไปเศษรอบแล้วอ่ะเนี่ยฉันกดแบบเนี้ยเนี่ยค้างอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่เข้าตัว
เนี่ยต้องเล่นคนเดียวอีกแล้ว
มันไม่เข้าตัว
แล้วจะบ่นอะไรเรารำคาญ เฮ้ย
ทำไมมันไม่เข้าตัว
ไฟจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมมันไม่เข้าตัว ทำไมอ่ะ
โอเคตาที่สี่มาเกิดเอ้ยตาที่สามป่ะ สามแก้แก้แก้ทางไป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 ลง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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้ยลงไม่ได้ ไปเร็วไปเร็วตีตี ตีตีตี
ตีตี แดมเอาเอาขึ้นเอาไอ้นั่นดิ
เอาอะไรอ่ะ
แต่ไม่ได้เป็นคนตีดิ เอาฟืน
หยิบไม้ไม่ได้หยิบไม้ไม่ได้ หยิบไม้ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย หยิบไม้ก็ไม่ได้จะไปตีก่อนนะ ตีไปตีตีทำได้แค่ทีเดียวคือฉันตี คือตีเท่านั้นอะทำได้แค่ตีอะตอนเนี้ย
กิน ตีตีตี
ตีตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปากดิ โอ้ตายได้เลยพลังงานไม่ได้ทำหนึ่ง จะได้ไหมเนี่ยหยิบได้ไหม
ตุ๊ด
บ๊ายบายพลังงานไม่ได้
ครับ
ตายแล้ว
บอกป้าไงหาที่ตรวจเยี่ยวให้หน่อย
โอ้ยแต้มโนหนึ่งตายโคตรง่าย
ก็หยิบพลังงานไม่ได้อ่ะ
ใครเล่น
เนี่ยคนตาย
มีตัวท้าทายระบบอยู่
หยิบพลังงานไม่ได้เอ้า
ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้อันนั้นไม่ไม่เลิกแล้วมั้ง
ก็หยิบพลังงานบ่ได้
เดี๋ยวชุดเด็กน้อยเฉย
หน้าต่างจะตายอยู่แล้ว
สักสิบชุดก็ดีครับป่ะ
ไฟก็จะหมด
ก็ตำรวจอุ้มเลย
ฮะ มาตรวจผมด้วยตรวจให้หมด
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะหยิบอะไรก็บ่ได้
จะได้ไม่ไม่นั่นกัน
บักหลายเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องรีบเออทำต่อ ตีตี โอ้จะตายหมดแล้วนี่ แล้วก็ไปตรงนั้น หืม หวด โอ้จะตายแล้ว พลังงาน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  ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากให้เล่นชนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ capybara ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
คลิปเลยเหรอ